Raptor คู่กับล้ออะไรถึงจะหล่อวันนี้นะครับ Raptor คันนี้สั่งตัดล้อ BC Forged ครับ ตัวนี้เรียกว่าลาย HCA ศูนย์หกสาม S นะครับ ลายนี้จะสั่งตัดมาพิเศษขนาด ยี่สิบ นิ้วกว้าง สิบเอ็ด นิ้ว อยากจะบอกว่าล้อกว้าง สิบเอ็ด นิ้วก็จริงนะครับ แต่ล้อไม่ล้นเลยนะครับ เลือกในสี gloss black นะครับ หรือดำเงานั่นเอง สั่งตัดฝา บี ซี เป็นสเต็ปฝา ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Toyo อาร์ ที นะครับ ขนาด สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ สเปค สิบเอ็ด นิ้ว ทั้งหน้าและหลัง ออฟเซ็ตบวก สี่สิบห้า ทั้งหน้าและหลังครับ สเต็ปที่ได้ตากล้องครับ เชิญดูเลยครับ ล้อหน้าและหลังไม่ล้น คันนี้บอกเลยสุดนะครับ เพราะว่าเลือกสั่งตัดล้อ BC Forged กับทางสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปนั่นเอง จะบอกว่าล้อ สิบเอ็ด นิ้ว คันนี้ไม่ได้ขับยากเลยนะครับ หน้ากว้างถึงจะกว้าง แต่ใส่ยางสมส่วนนะครับ ทั้งหล่อทั้งขับดีสุดๆอะคันนี้จบสวยไหมจบสวยนะ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ BC Forged กับทางสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปเดี๋ยวยังมีอีก สอง คันที่จะเข้ามาใส่ BC Forged ก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปสามารถสั่งตัดล้อ BC Forged ได้ทุกสเปคก็ฝากไว้ด้วยสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่บ๊ายบาย